ดูเหมือนว่าดีลประวัติศาสตร์ของทางเครือเซ็นทรัลเนี่ยนะครับจะไปได้ไม่สวยสลานะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะที่ดินตรงข้างๆแปลงเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยนะครับที่ว่ากันว่าจะทำสถิติสูงสุดในประเทศไทยล่าสุดนะครับทางตระกูลสุโกศลเนี่ยประกาศออกมาเลยว่าที่แปลงนี้ไม่ขายนะครับมีแผนเพียงแค่ปล่อยเช่าระยะสั้นหรือว่าระยะยาวเท่านั้นนะครับคือเกิดอะไรขึ้นตระกูลสุโกศลนี่คือใครนะครับเดี๋ยวคิดไม่เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะฮะแต่ที่ชวนคุยเรื่องของดีลดีลหนึ่งนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยน่าจะได้ยินข่าวอยู่แล้วนะนั่นคือทางเครือเซ็นทรัลเนี่ยนะครับทำการจัดปิดดีลดีลหนึ่งซึ่งเป็นแปลงที่ดินอันหนึ่งนะครับที่หลายคนรู้จักกันในนามของลานจอดรถมรกตนะครับอยู่ข้างๆเซ็นทรัลชิดลมเลยนะที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีขนาดมากกว่าสองไร่นะครับอยู่คั่นกลางระหว่างตัวเซ็นทรัลชิดลมแล้วก็ตัวเซ็นทรัลแอมบาซีครับจากการรายงานเนี่ยบอกว่านะครับราคานี้ที่เสนอไปเนี่ยสูงมากกว่าสี่ล้านบาทต่อตารางวาเลยทีเดียวนะครับถ้าดีลนี้จบจริงๆเนี่ยจะเป็นราคาที่สูงที่สุดในประเทศไทยผืนต่อไปครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาในเครือเซ็นทรัลก็เคยปิดดีลนะครับราคาที่ดินที่สูงสุดในประเทศมาแล้วนะฮะได้แก่ก็คือตรงเซ็นทรัลเอมบาซีเก่านี่แหละครับตอนปิดประมาณ เก้าแสน บาทต่อตารางวานะครับแล้วข้างหลังเซ็นทรัลเอมบาซีก็คือของสถานทูตอังกฤษเก่านะครับปิดดีลไปกว่า สองจุดสอง ล้านบาทต่อตารางวาครับแต่ราคาที่สูงสุดของที่ดินกรุงเทพนี่ครับก็มีการปรับตัวสูงขึ้นทำสถิติใหม่เรื่อยๆนะตอนนี้เนี่ยสถิติล่าสุดเป็นของทางแสนสิริครับที่ซื้อไป สามจุดเก้า ล้านบาทต่อตารางวานะครับบริเวณถนนสารสินนะเอาจริงๆก็อยู่บริเวณที่ระแวกใกล้เคียงกันอยู่แถวๆนี้นะครับต่อมาไม่นานนะครับทางเจ้าของที่ดินแปลงนี้ก็คือครอบครัวสุโกศลครับก็ออกมาแจ้งด้วยว่าที่ดินที่ติดเซ็นทรัลชิดลมหรือว่าลานจอดรถมรกตตรงนี้เนี่ยยังไม่คิดขายนะครับเน้นปล่อยเช่าอย่างเดียวทำให้หลายคนสงสัยว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยการถือที่ดินเปล่าๆแบบนี้ในใจกลางเมืองเนี่ยโดนภาษีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรื่องของภาษีที่ดินตัวใหม่นี่ก็เรียกว่ากดดัน landlord ทั่วประเทศนะบางคนก็ต้องไปปลูกต้นไม้นะครับปลูกกล้วยเนี่ยบางคนก็ต้องยอมจ่ายที่ดินแพงๆไปหรือตัดสินใจตัดใจขายที่ดินแปลงงามๆเนี่ยนะครับเพื่อจะไม่ต้องมีต้นทุนในการถือครองครับเพราะต้องยอมรับนะครับว่า landlord หลายๆคนเนี่ยบางคนนะฮะบางคนก่อนนะอาจจะไม่ใช่คนที่แบบมีเงินสดหรือว่ามี cash flow ที่ดีนะครับอาจจะเป็นที่ดินมรดกที่แปลงใหญ่ๆโตๆจากอดีตเก่าๆแก่ๆอาจจะเป็นราชการเก่าๆอะไรแบบนี้หรือว่าคน local คนพื้นที่เก่าๆนะครับจึงมีที่ดินแปลงสวยๆแปลงงามๆแต่เพียงแค่ว่าเราไม่มี ตัวเงินสดเนี่ยไปจ่าย maintenance ตัวภาษีเนี่ยได้ในทุกๆปีครับและซึ่งในปีหกเจ็ดตรงนี้นี่ครับการเก็บภาษีที่ดินเนี่ยก็คือเก็บเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะโดยเฉพาะที่ดินที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยจะโดนภาษีอัตราที่สูงที่สุดนั่นเองครับไม่จะมีหลายคนนะครับพาไปเปลี่ยนแปลงที่ดินเนี่ยให้กลายเป็นแปลงเกษตรนะครับแต่ว่าท่านผู้ว่าชัชชาติก็บอกเลยว่าการหลบเลี่ยงแบบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่รอดนะหากมองเรื่องของตัวเลขกันจริงๆแล้วนะครับที่ดินเกษตรเนี่ยเสียภาษีนะครับสูงสุดไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าสมมติว่าที่ดินเนี่ยราคาหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับจะเสียภาษีเพียงแค่นะ สามหมื่น บาทต่อปีเท่านั้นนะครับแต่แต่ว่านะครับถ้าที่แปลงนี้เนี่ยไม่ทำเกษตรนะปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าเนี่ยจะเสียภาษีอยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับจากที่ดินมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาทนั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยอาจจะดูเหมือนเยอะแล้วนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าในกลางเมืองเนี่ยอย่างเช่นทางเพลินจิตชิดลมแถวแถบนี้นี่นะครับที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยขึ้นเป็นหลักพันทั้งนั้นครับหมายถึงพันล้านนะครับดังนั้นถ้า หนึ่งพัน ล้านเนี่ยก็เสียภาษีประมาณสี่ล้านบาทต่อปีอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหมือนกันนะดังนั้นหากมองในมุมของแรงกดดันด้านภาษีเนี่ยก็เรียกว่ามีจริงๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าเป็นที่ดินที่ราคาแพงหูฉี่อยู่แล้วนะครับรวมถึงนะการใช้สอยเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเกษตรกรรมด้วยนะครับยังไงอัตราภาษีสูงกว่าบุคคลทั่วไปแน่นอนครับซึ่งพอดูแปลงที่ดินเนี่ยเรียกว่าสวยแล้วก็สะกดจริงๆนะครับพื้นที่ สองไร่สามงานก็เรียกว่าเกือบสามไร่ใจกลางเมืองนะครับที่หลายล้อมไปด้วยห้างระดับไอคอนนะฮะอย่างเช่นตัวเซ็นทรัลชิดลมซ้ายมือตรงนี้นะครับขวามือเนี่ยก็เป็นเซ็นทรัลเอมบาซีนะครับตรงข้ามกันพวกเพลินจิตทาวเวอร์นะฮะแล้วก็เดอะเมอร์คิวรีวิวครับล่าสุดนะครับก็ได้มีการวิเคราะห์นะฮะจากทางดรโสพลพรโชคชัยนะครับซึ่งท่านก็มองว่าเรื่องของภาษีที่ดินนะครับเรียกว่าไม่ระคายผิวตระกูลสุโกศลเลยนะเพราะถึงแม้ว่าราคาตลาดเนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง สามจุดหก ล้านบาทหรือ สี่ ล้านบาทแล้วก็ตามนะครับแต่ราคาประเมินในบริเวณนี้เนี่ยยังคงอยู่ที่หนึ่งล้านบาทต่อตารางวาครับเพราะถ้าเคาะราคาตลาดเนี่ยที่แปลงนี้จะมีมูลค่าสูงถึง สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแต่กลับกันเนี่ยราคาประเมินที่แปลงนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านบาทต่อตารางวานะครับถ้าตีเป็นเงินเนี่ยก็ราวๆ หนึ่งพัน ล้านบาทนั่นเองครับซึ่งหากมองนะครับว่าราคาเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาทครับอัตราภาษีจากที่ดินบ้างเปล่าเนี่ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขึ้นสูงสุดที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอัตราเพดานนะครับถ้าหากวันนี้เนี่ยเราใช้อัตราแบบสูงสุดเลยนะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับต้องเสียเงินประมาณนะครับ แปดจุดศูนย์เก้าสอง ล้านบาทต่อปีนะครับหรือว่าปีละประมาณแปดล้านบาทนั่นเองนะซึ่งทางดรโสพลพรโชคชัยเนี่ยท่านก็มองว่าเงินภาษีจำนวนนี้เนี่ยครับก็คงจะไม่มากนักนะฮะที่ทางตระกูลสุโกศลครอบครัวนี่นะครับจะเสียเงินนะเพื่อรักษาที่ดินแปลงแปลงนี้เอาไว้นะครับอีกทั้งเนี่ยทางครอบครัวนี่นะครับก็ยังยินดีให้เช่าทั้งระยะสั้นระยะยาวนะฮะเพื่อจะได้มีรายได้เนี่ยมาจ่ายตัวภาษีอันนี้ต่อไปครับหากพูดถึงไอเดียในการพัฒนาที่ดินนะครับก็มีอันนึงคือตรงสวนชูวิทย์ครับตรงนี้เนี่ยพื้นที่กว่าหกไร่เลยนะครับราคาประเมินเนี่ยหลักพันล้านอย่างแน่นอนนะตรงแถวสุขุมวิทนะครับซึ่งพออัตราภาษีตัวนี้มากดดันเนี่ยก็ทำการพัฒนาโครงการใหม่ก็คือเป็นชื่อเป็น Mixed Use นะครับ เท็น Avenue นะฮะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางกรุงเลยครับอันก็หมายความว่าไอ้ตัวเรื่องของภาษีที่ดินเนี่ยนะครับมันมีทั้งข้อดีแล้วก็อาจจะเป็นข้อที่เป็นจำกัดข้อเสียให้กับทาง landlord นะแต่ในอีกในนึงเนี่ยในมุมของเมืองเนี่ยนะครับมันได้รับการพัฒนาไงที่ดินที่ไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดก็จะพัฒนา เพื่อให้เกิดที่อยู่อาสงอาศัยนะครับหรือเป็นแลนด์มาร์คใหม่หรือเป็นพื้นที่สีเขียวก็ได้ ให้ทางกทมบริหารอะไรก็ว่ากันไป หรือถ้าทาง landlord เนี่ยมีแผนจะพัฒนาหรือว่าจะเก็บไว้ก่อนเนี่ยก็ต้องจ่ายตัวภาษีเข้ามาด้วยนะครับซึ่งอันนี้สุดท้ายก็เข้าไปอยู่สู่เมืองอยู่ดี หลายคนพอฟังข่าวเนี่ยก็จะมีคำถามนะครับว่าตกลงครอบครัวสุโกศลเนี่ยเป็นใครนะครับทำไม ไม่ยอมขายที่ดินที่แบบมีมูลค่าแบบหลายพันล้านอาจจะถึง สี่พัน ล้านด้วยนะครับยอมที่จะต้องจ่ายภาษีที่ดินเนี่ยนะฮะในต่อปีต่อปีเนี่ยก็เป็นหลักล้านบาทเลยทีเดียวเอาจริงหลายคนก็คงจะคุ้นหูกันดีนะครับว่าครอบครัวสุโกศลเนี่ยก็มีศิลปินชื่อดังมากมายนะครับเช่นพี่น้อยนะครับแล้วก็เป็น landlord คนดังนะในพัทยาและก็ทางกรุงเทพมหานครด้วยนะครับมีอสังหาริมทรัพย์นะฮะโดยเฉพาะตัวโรงแรมนะครับในเครือสุโกศลนั่นเองครับปัจจุบันนี้ครับกลุ่มโรงแรมของในเครือสุโกศลเนี่ยมีโรงแรมอยู่ห้าแห่งด้วยกันนะครับอยู่ที่พัทยาเนี่ยสามแห่งนั้นแล้วก็ทำเลดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็กรุงเทพอีกสองแห่งนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าถึงกรุงเทพแต่ขอพูดถึงพัทยาก่อนครับโรงแรมแห่งแรกนี่นะครับเกิดขึ้นที่พัทยานะครับในปี สองห้าหนึ่งแปดนี่ก็เรียกว่าย้อนกลับไปโอ้โหเกือบห้าสิบปีเลยนะครับซึ่งโรงแรมนี้มีชื่อว่าสยามเบย์ชอร์นะครับทำเลเนี่ยอยู่บริเวณนะครับใกล้ตรงเขาพระตำหนักตรงนี้ครับแล้วก็ไม่ไกลออกจากหาดมากนักนะหลังจากนั้นนะครับแปดปีต่อมาเนี่ยก็ได้ทำตัวโรงแรมที่สองที่พัทยานะครับที่มีชื่อว่า The Bayview พัทยาครับซึ่งทำเลตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเรียกว่าดีกว่าเดิมอีกนะฮะคืออยู่ริมหาดเลยครับใกล้ๆเนี่ยก็เป็นตัวเซ็นทรัลพัทยานะครับก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญอยู่แล้วมีตัว night market นะครับแล้วก็ไปนิดนึงก็ถึงตัว Walking Street เลยครับต่อมาในปี สองห้าสามสามนะครับทางครอบครัวเนี่ยนะก็ได้มาทำธุรกิจโรงแรมในกรุงเทพมหานครนะครับก็เรียกว่าเป็นโรงแรมที่ระดับไอคอนระดับแลนด์มาร์คของไทยเลยก็ว่าได้นะครับนั่นคือเดอะสุโกศลนั่นเองตัวตรงพญาไทครับซึ่งถ้าใครไปก็จะทราบนะครับว่าที่เนี่ยมีกลิ่นอายความเป็นไทยเป็นอย่างมากเลยราคาต่อห้องเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสิบแปด บาทครับเอาจริงๆน้องชายผมเนี่ยจัดงานแต่งที่นี่ด้วยนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันดูแบบสวยอ่ะมีความเป็นไทยกลิ่นอายวัฒนธรรมอะไรดูดีหมดแล้วการตกแต่งตัวห้องอะไรเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ทั้งนั้นเลยนะครับก็เรียกว่าไม่ได้มีบ่อยๆแบบนี้เราสามารถที่จะอยู่โรงแรมเนี่ยก็เยี่ยมชมบรรยากาศตรงนี้ได้เลยครับอยู่ใจกลางเมืองนะครับตรงพญาไทครับอยู่ตรงถนนจตุรทิศนะครับแล้วก็ใกล้กับตัว บี ที เอส พญาไทนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็เรียกว่าไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวนะครับเช่นตัวสยามหรือว่าทางประตูน้ำครับถ้าคิดว่าตัวสุโกศลโฮเทลเนี่ยสุดแล้วนะครับบอกเลยว่ามีสุดกว่านี้นะฮะนั่นคือตัวเดอะสยามนั่นเองครับอันนี้ถ้าผมผมมองว่าเป็น flagship นะครับของทางครอบครัวสุโกศลก็ว่าได้นะครับเพราะเป็นโรงแรมแบบ ultra luxury จริงๆราคาที่พักเนี่ยไปแบบหลักหลายหมื่นเลยนะครับสูงสุดเนี่ยก็ประมาณ ห้าหก หมื่นเลยครับส่วนตัวยังไม่เคยไปที่นี่นะครับแต่บอกได้เลยว่าโอ้โหมันเหมือนงาน art ที่เป็นโรงแรมครับ detail อะไรเนี่ยกริบเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นโรงแรมระดับ top ของเมืองไทยเนี่ยก็ไม่ปานนะครับแถมเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับบรรยากาศในสุดยอดจริงๆครับการตกแต่งนี่ก็สุดๆครับมีกลิ่นอายความเป็นไทยด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องไปสักครั้งหนึ่งให้ได้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากมองจริงๆนะครับก็คือครอบครัวสุโกศลเนี่ยก็น่าจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรื่องของตัวภาษีนะครับเพราะว่ามีรายได้นะเป็น recurring income นะครับจากโรงแรมทั้งห้าแห่งอยู่แล้วนะครับพัทยาสามแห่งเนาะแล้วก็ทางใจกลางเมืองกรุงเทพอีกสองแห่งนะครับโดยเฉพาะตัวเดอะสยามนี่นะครับเขาเรียกว่าเป็น Urban Luxury Resort เนี่ยนะฮะมีเพียงแค่ สามสิบเก้า ห้องเท่านั้นนะ และนี่คือเป็นหนึ่งใน destination ของคนทั้งโลกที่มาเที่ยวไทยเลยครับ และโรงแรมในเครือตัวสุดท้ายนะครับที่ลืมพูดถึงเลยนะก็คือ The Wave พัทยานั่นเองนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่ติดหาดนะครับ มีเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าห้องเท่านั้น สีสันก็ฉูดฉาดนะครับ น้ำทะเลเลยฮะ การตกแต่งเนี่ยก็สไตล์ไทยๆแล้วก็แนวสุโกศลเลยครับ อันนี้ถือว่าสวยนะครับ น่าไปเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยครับ และราคาของโรงแรมแห่งนี้นะครับที่เช็คตาม Booking นะก็ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท และถ้าพูดถึงทำเลเนี่ยต้องเรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับ ก็คืออยู่ตรงพัทยาสายหนึ่งเลยนะฮะ พัทยากลางอีกด้วยนะครับ ปกติเนี่ยคนพัทยาก็จะรู้ว่าบริเวณสายหนึ่งหน้าหาดเนี่ยนะครับแหมเป็นเจ้าของ landlord นะที่เรียกว่าไม่ได้มีกันบ่อยๆอ่ะคือไม่ได้มีคนมีง่ายๆนะครับสายหนึ่งเนี่ยถือว่าทางครอบครัวเนี่ยก็ได้ที่ดินแปลงที่สวยมากๆนะครับริมหาดพัทยากลางเนี่ยคือหัวใจของพัทยาจริงๆครับและนี่คือเรื่องราวที่เอาเอามาฝากกันนะครับทั้งเรื่องของตัวที่ดินทั้งเรื่องของตัวภาษีนะครับและทางครอบครัวสุโกศลนะแล้วเห็นภาพว่ามีโรงเรโรงแรมอสังหาริมทรัพย์นี่นะครับที่ทำรายได้ได้เป็นอย่างดีถึงแม้โรงแรมเนี่ยจะมีไม่ได้จำนวนห้องที่เยอะมากนะครับแต่ก็มีความ unique นะแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นอย่างยิ่งครับทำราคาต่อหัวต่อคืนเนี่ยได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะที่สำคัญคือทำเลที่ดินเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับดังนั้นที่ดินในมือของทางครอบครัวสุโกศลเนี่ยเรียกว่าแปลงงามๆแปลงสวยๆเนี่ยทั่วเมืองไทยเลยทีเดียวเพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามที่ฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะฮะผมมีสำนักชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับถ้าใครอยากจะเป็นเศรษฐีอสังหานะครับหรือว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์มาลงทุนเพื่อสร้างผลเติบโตของพอร์ตของตัวเองนี่นะฮะบางคนทำงานประจำอยู่นะอยากจะมีพอร์ตอสังหาสักอันนึงบางคนลงทุนในหุ้นอยู่อยากจะมีพอร์ตอสังหาสักอันนึงเนี่ยนะครับอย่าลืมมาสัมมนานี้ด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเปิดมายี่สิบกว่ารุ่นแล้วนะต้องการความพึงพอใจนะครับ add ไลน์ที่ add ไลน์ Kim Property Live ได้ทางนี้ได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายเนี่ยถือได้กว่าก็ไปก่อนจากคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ